เหรียญที่ลาไหว้จากพระแม่ธรณีนำไปสู่วิธีปลดหนี้ปลดสินให้หมดอย่างรวดเร็ว สวัสดีค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่เคยจุดธูป สิบหก ดอก พร้อมเหรียญเก้าบาทไหว้พระแม่ธรณี หรือว่าจะเป็นการจุดธูปเพื่อขอซื้อที่กับพระแม่ธรณีด้วยเงิน สิบเก้า บาท แบบที่อ้อมเคยทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนเคยทำตามนะคะ อ้อมขอแนะนำให้ลาเหรียญกลับมานะคะ นำมาเก็บสะสมไว้ นำมาเก็บสะสมใส่ภาชนะแยกไว้ต่างหากนะคะ แล้วก็อ้อมก็จะใส่ดอกทองลงไปด้วยค่ะ ที่เห็นแห้งๆนี่คือดอกทองนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลค่ะ แล้วพอได้เหรียญเต็มแก้วหรือว่าคิดว่าเยอะพอแล้วนะคะ ก็อ้อมก็จะเอาเหรียญเนี้ยกลับมานับมาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นับดู อันนี้อ้อมนับได้ แปดสิบเก้า บาทนะคะ ของอ้อมนับได้ แปดสิบเก้า บาทนะคะ เหรียญที่ลาจากพระแม่ธรณีออกมานะคะ จากนั้นอ้อมก็จะนำเหรียญพวกนี้ไปทำการปลดหนี้นะคะ ก็จะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ว่าสะดวกแบบไหน วิธีแรกนะคะก็คือนำเงินนี้ไปบริจาคชำระหนี้สงฆ์นะคะ ก่อนบริจาคให้ตั้งจิตแล้วก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ จากนั้นให้ตั้งจิตภาวนาว่า สาธุ ข้าแต่พระแม่ธรณี ลูกได้นำเหรียญที่ลูกลาจากพระแม่ธรณีนี้ มาทำการบริจาคเพื่อชำระหนี้สงฆ์ในวัด ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ช่วยส่งผลให้ลูกหมดหนี้หมดสินภายในเร็ววันด้วยเถิด สาธุ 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 และการปลดหนี้วิธีที่สองก็คือ การนำเหรียญที่ลาจากพระแม่ธรณีออกมานำไปซื้ออาหารให้ทานสุนัขข้างทางนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อ้อมทำประจำเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคลิปที่อ้อมเคยลงนะ แต่ทุกวันนี้อ้อมก็ยังทำอยู่นะคะ อ้อมจะนำเงินที่ลาจากพระแม่ธรณีเนี้ยมาซื้อข้าวแล้วก็ซื้ออาหารให้สุนัขได้กินกันนะคะ พอนำอาหารให้สุนัขเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งจิตค่ะ ยกหม้อข้าวขึ้นเหนือหัวเลยนะคะ เหมือนเวลาที่เราใส่บาตรเลยค่ะ เราก็ตั้งจิตขอพรไปว่า สาธุ ขอให้บุญกุศลจากการที่ข้าพเจ้าให้ทานหมาจรจัดข้างทางนี้ ขอให้ส่งผลให้ข้าพเจ้าหมดหนี้หมดสินภายในเร็ววัน
จง
ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ หรือทำงานอะไรขอให้ได้เงินมาแบบฟลุกๆก้อนโตๆ และนำไปปลดหนี้ปลดสินภายในเร็ววันด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นเมื่อเราทำบุญทำทานเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับมากรวดน้ำให้กับพระแม่ธรณีที่บ้านอีกนะคะ ให้เตรียมน้ำเปล่ามาหนึ่งแก้ว และเทน้ำลงพื้นดินพร้อมพูดว่า สาธุข้าแต่พระแม่ธรณีเอ๋ยอยู่หรือยัง สังคตังโลกวิทู อยู่ในวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ได้นำเงินจากการไหว้พระแม่ธรณี ไปทำบุญหยอดตู้บริจาคชำระหนี้สงฆ์และนำไปซื้ออาหารให้สุนัขจรจัดได้กิน ขอพระแม่ธรณีจงมารับบุญกุศลนี้และมาร่วมเป็นสักขีพยาน ช่วยแผ่บุญกุศลนี้ออกไปให้กว้างใหญ่ไพศาล ให้ทั่วถึงทั้งโลกอดีตและโลกปัจจุบัน และหากข้าพเจ้าเคยติดหนี้ติดสินผู้ใดไว้ หรือแม้แต่ผู้ใดที่เคยติดหนี้ติดสินกับข้าพเจ้าก็ดี ข้าพเจ้าขอฝากพระแม่ธรณีช่วยไปบอกพวกเขาเหล่านั้น ว่าให้เราหมดหนี้หมดสินต่อกัน และไม่มีหนี้ไม่มีสินติดค้างต่อกัน แต่จะมีเพียงบุญกุศลที่ดีงามให้แก่กัน ตั้งแต่ณบัดนี้เป็นต้นไป สาธุ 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 ณปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควายะทาพุทธโมนะ สาธุ สาธุ สาธุ